สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยังพระวาสเกสโสวิหารติกับิราวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกูสังเคนาสตถีปัญจามเตหิภิกุสเตหิสเพเหวารันเตหิทัสหจโรกาถาตูหิเทวตาเยปุเยนสันนิปติตาหุนเตพระวันตังทัศนายาภิกูสังคันจารถโพจตุนังสุทาวัสกายิกานางเทวานางเอตตาทมโหเส ยังโ้ภพระครวเกศวิหารติกาปิราวัตถุสวิงมหาวเดมหาตาปิโกสังเคณสติงปัญจมมเตหิปิโกสเตหิสเพเหิวาหรังเตหิทาสหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปปิตาหุนเตพระกวันตังศาสนายาภิกกสังขันจัตยานุนะมยมปิเยนะพระครวติโนปัสสังกเมยามาอุปัสสังมิตวาพระครวตโตสันติเกปเจกาคาธาปัสสยามาติ ตาโคตาเทวตาสยยธาปินามาภารวาปุริโสสัมมินทิตังวาปาทังปัสสารายาปราสาตังวาปาฮังสัมมินชายาเยวเมวสุทาวาเซโสเทเวสุอันตรหิตาระควาตโตปุระโตปาตุระหังโสตาโคตาเทวตาปะควันตังอภิวาเทตวะเอกมังตังอัทังโสเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาระควตโตสัญิเกยมังกาทังอภาเส มหสมโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอิมังคามาสมยังตะกิตายวะปราติตะสังคันเตอตะข้อปราเทวตาภควัตโตสนิเกยิมังคารังภัสสิตตัระภิโกวสมาตห้างสุจิตังอัตโนโุกามการสุสาราเทวเนตาินขเหตตวาอินทริยานิลขันติปันทิตาเตอตะข้อปราเทวตาภควัตโตสนิเกยิมังคาทังภัสสิต เฉตวาคีรังเฉตวาปาริคังอินทาคีราโมหะจามเนชาเตชะรันติสุทธาวิมลาจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาเตอัตข้อปริเทวตาพระกุฏโตสันิเกียิมังกาทั้งอาเสเยเกจิพุทธังสราลคตาเสนเติคมิสันติอปายภูมิปะหายามานุสังติหังเทวกายยาปริปุเรสันติเต อาตโกภกวาภิกขะมันเตศีเยปุเยนะภิกขเวทะสุโรกาทะตัสุเทวตาสนิปติตาหุนติดัะตังทัสนายภิกขุสคันตยปิเตภิกเวหิสุงอาิตตมานัอัตสมมาสมปุทาเสัปิภะวัตานัเอตปรมายวเทวตาสนิปติตาหิสุง สายะทัปปิไมหังยิตธาละหิเยปิเตภิกเวปวิสันเตอนาคตมัทานังหั่งทศสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภิกขวันตานังเอตาปรมาเยวเทวตาสเนปติตาภวิสันเตสายะทัปปิไมหังยิตธาละหิอาเจคิสัมเมภิกขเวเทวะกายานังนามานิกิติสัมเมภิกขเวเทวะกายานังนามานิเทศิสัมเม ปิกคเวเทวกายานังนามานิตังสุนารถสรุปการมนสิกโรถาปัสสิสามมีเตเอวัมพันเตเถโคเตปิโคเปกวัโตกัจจะโสสุงกขวายตัถวตาสีโลกามนุกัสสามียถาภูมาตัทธสิตายสิตาคิริขะปรมภิหิตตัสสะมหิตาปะหิตตัสสะมหิตาปุถุสีหวาสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุนโน โอธาตมานาซาสุทาเวปัสสนนามนาวิลาภิโยปัญจสตเยตะวาวเนกาปิราวัตถเวตตัวมันตยสัทธาสาวเทศศาสนาเตเทวกายาวิกันตาเตวิจานาธาภิกขวเตจจะอาตปมากรุงสุตวะพุทธสาสนาเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานตสนางอะปิกสษตมทัคุงสหัสาตสัตติงสังเอกสหัสานังอมนุสสานัมตัสสุง ภะเพเกนันตมาธคุงติสาสัพพะพุตามงตันจัตสัพังอภินญายาปวะกิตวานาจักภูมาาตตัวมันตยิสัทธาสาวเกศสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิสานาถภิกขวเยวหังกิติยิสามิกิลาหินภูพสโสัตตสหสาวยาค้าภูมากาภิราวัตวะอิทิมตโตชุติมตโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวะนาจักสหสาวเฮมามตายาค้านาณาตวันนิโน อิทธิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตสัสินโนโมทามานาพิกามุงพิกูนางสมิติงว่านางซาตาคีราติสหัาซาญาคานาตะวันนิโนอิทธิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตสัสิโนโมทามานาพิกามุงภิกูนางสมิติงว่านางอิเจเตโซระสะสหันซาคานานาตะวันนิโนอิทธิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตสัสิโนโมทามานาพิกามุงภิกุนางสมิติงว่านางเวสามิตาปัญจสตาญานานาตะวันนิโน ที่มันโตสุติมันโตวันนัวันโตสัสนมโมทัมนาพิกามงิีโคนาสมิติิวานังกุมพิโรราชาไกโกเบปุลาสานิเวสนางเพื่อโยนางสตัสหสังยาค่านางเะยเยรูปาสติกลุมพิโรราชกไกโกโซป่าค่าสมิติิวานังปุริมันจิดที่สร้างราชาท่าต่รัตโทประสาสติกันท่าปานางอาทิปฏิมหาราชายาสัสนิโซ ปุตตาปิตตัสสาภาโวอินธนามามหาปาราอิทิมันโตสุติมันโตวันนามันโตสัสสุโนมทัมานาภิกามุภิกูนางสมิติงวะนางทักษินันจติสร้างราชาวิรุฬหะองถัดพระสสติีคุณพันธานังกาิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตตัสสาภาโวอินธนามามหาปาราอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตสัสสุโนมทัมานาภิกามุภิกูนางสมิติงวะนาง ปชิมันจัตถีสร้างราชาวิรูปโคปัสซสตินาคานังอธิปติมหาราชาญัสสิโสปุตตาปิตัสสาภาโวยนทนามามาภพลายที่มันโตชุติมันโตวันน้มันโตสัตสิโรมทามานาภิกามุงคาสมพิทิงว่านางปุตตาลจติสร้างราชาคุเวโรตัปัสซสติยาคานางาทิปติมหาราชาญัสสิโสปุตตาปิตัสสาภาโวยนทนามามาภพลายที่มันโตชุติมันโตวันน้มันโตสัตสิโน โอทมมนาพิกาโมปิโคนาสมิถิงวานปุริมาติสรัตตารโตทักขิเนนวิรุณหกโกปชิเมนวิรูปะโคกุเวโรตลังติสรัตตารเตมหราชาสมันตาจตุโรติสาทัตฐานลามนาทั้งสุวันเอกาปิดาวัตเวเตสรายาวิโนทัสะอาปุวันจานิกาสะทามายากุเตนทุเวเตนทุวิปูจวิปุตสหจันทนโนกรรมเสตทจากินนขันทุนิขันทุจะ ปานาโทโอปมัญโยจัตเทวสุตโตจามาตริจิตตเสโนจัคันทัปโพนโรราชาโนสุโพอาคูปัญจสิโคเจวะติมพระดุสริยวัชสาเอเตจันเยจาราชโนคันทัปปัสราจุภีโอทามานาภิกขามุภีกูณัสมิติงวะนังอัคคูนาภัสสนาคาเวสาราสหัตจักกกัมปาราสตระอาคูภัยาัสสัญญาเตปิยาเมนาทัตตารัตจาราปูนาคายาเซโน เอราวันโนมาห้านาคโคสวรกขคาสมิติงว่านางเยรัคข้าราชเจสสารันตีที่พาทิชาปขีวิสุทธาจะคู่เวหายาซาเตวนมาชาปตตาจิตรสุปนัอิติเตสนามังอภัยยตธานาคาราชานมาสีสุปนโาตแคเมมมกาเสพุทโธสัทหิวะชาหิวัตวายันตานาคสุปนนาสนามกังสุพุทัง สิตาวิรากาเทนะสมุทังสุราสิตาภัตโรวาสวาสเซเิที่มันโตยัสสิโนการัญจอมหาภิสมะสุราธนเวคสาเวปจิติสุจิติจากรภาราโทนมจิสหัสภาราโทนมจิสหัสตันจัปภริปุตานามสภเวโรจนามกาสันในหิตวะภริษเตศนางละหุผาทามุปาขมูสมโยธานิภกันเตภิกคุณาวสมิติงวะนัง อาโวจ่าเทวะปัฏฐวีจเตโชวายโยตถาขมุวรุณาวรุณาเทวะสุโมจยัสสะสหะเมตตากรุณากายิกาอภูเทวายัสสิโนทัสเสตเถทัสตากายาสพีนานตวรณิโนยิทิมันโตทุติมันโตวันะมันโตยัสสินุโมทัพมานาภิกขามุงพิกุนังสมิตตงนังมีทูจ่เทวาสหะดิจ่าอาสามาจตุเวยมาจันตสุปิสาเทวาจันทามะคุปุระกิตาสุริยสุปิสาเทวาสุริยมะคุปุระกิตา ကထာနိဘောရကေတဝါပုဏ္ဏဗဝလာကဝဇောနဝသောဘောစေတောသကောပကပုရိဋ္ဌတ်ဝါသစေတသဇာကာယဿပေနာနတဝန္နိနောအတိမံတောသတိမံတောဝဏမံတောအသသီနောဥဌမန္နာပိကံဝံပိကုဏာသမိတိဝနာထာကုစာပုသေးဝစရမကေစီခာရေဝါအရိတကတရောသာတာဥမ္မာပုဌာဏိပါသိနောဝရုနာသဟဓမ္မရာဇာအကျူတာဇာနိစကာ สุรยารุจิราอาคูอาคูวาสวานิสิโนทัสเสติทัสสตากายาสเปนานตวันนิโนอิทิมโตสุติมโตวันนาวันโตสสินโนมุทามานาภิกขมุขคูุนาสมิติ์วานังสัมมานามหาสัมมานามนุสสามนุสุตมาริตาปโทสิกาอาคูอาคูมโนปโทสิกาอาทากหาโยเทวายะจารโหิตาวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายะสสิโน ตาเซเตธาสทากายัสเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมัตัววนนวันโตัสสิโนโอทามานาภิกามงคิโกนางสมิติงว่นางสุขกาคารหหะอรุณาอาโคเวกานาสาสหะโอทาตขยาหะปาโมฆะอาโคเทวาเวจัตนาสัทธามัตตาหะรักขจามิสกาจายสสิโนท่านยังอาคาปชุนโนโยติสาภิวัสติตาเซเตธาสทากายัสเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมัตัววนนวันโตัสสิโน โมทัมนาภิกามุงพิคู่นางสมิติงว่านางเคมียาตุสิตายามากัตกาจียสัตินโนสั้พิตกรามาเสธาชตินามาจะอาสวานิมานราติโนอาคูอัดะคูกรนนิมิตาสาธเตเถทาสัทธากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชติมัโตวันนาวันโตสัตินโนโมทมนาภิกามุงพิคู้นางสมิติงว่านาง สันเทเตเทวานิการยาสเพนานาตวันิโนนามนวายนะอาคันชุ่งเยจันเยสัติสาสสหอวุตถชติมักีรังโอคตินามนาสวรตะเคโมคตระรังนาคันจันทวาสิตาติตังสุภามามาปรมาตัวจัตุตทาอิติมโตสหัสานังกุมารโอติโสจัตโสปาคัสสมิติวัง tahasa pamama roka nang maha pamama pijitati upapano judi manto visamaka yoyasa siso tasetai sora aku pace kawa sawatino ten sanja matoto aka harito pariwalito teja sabhe pikante sinde เอธะพันธาถาพันธะถาราคีนะพันธมัตุวะสมันตาปริวาเรตมะวุโมติตาโกตินังอิติตาถามหาเสนอกันหาเสนอัตเยสยีปานินาตระมาหาจัดสรัางกตวานภัยระวังยัตถะปวุสโกมีโกธนะยันโตสเบจุโกตัดาโสปจุทาวติสังกุตวสยามวเสตันจะสับพังอภินยายาววคิตวานาจัพุมาตตโตมันตยิสัทธาสาวเกศสเนรัเต มารเสนาธิกันตเตวิชานาธิคโวเตตถาตัปปมครุงสุทธวคุฐัสสะศาสนาวิตารเกเหตุภกัมมุเนสังโลมาปิอินทอยู่สัพเพวิทิตสังฆามาภยติตายัสสิโนมธันเตสารโพเตหิสาวกะเตชะเนสุตตาเต